ครับ
ตัวนี้แหละครับ
ไอ้จอหน้าจอมันตัว
อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับผม อู้ไฟฟ้าเต็ม เสี่ยตินขึ้นลองแล้ว วันนี้ก็เสี่ยตินมาลองครับ
โอ้ control มันอยู่นี่เนาะ
ครับ
ขับยากหน่อย
ยากอยู่
ต้องตั้งให้มันได้
อืม
นี่ตั้งอันนี้ไหม
ไหนครับ
เนี่ย เนี่ย
อ๋อ
หมุนกากบาทออกแล้วก็ตั้งอันนี้ให้มันนอนมันอย่างนี้ อันนี้มันตั้งมาอย่างนี้ไง
คว่ำไปหาตัวเองเลย
กากบาทแล้วเราก็หมุนหมุนให้มันนอนไปข้างล่าง
เพราะว่ามันอย่างนี้มัน
นี่ครับ ก็เสี่ยตินมาลองครับ
มันรวมเนี่ย
ไม่เนี่ยนี่มันตั้งมาได้ตำแหน่งเห็นไหม
อ๋อ
อันนี้จริงๆมันต้องเอ็นไปข้างหน้าเนี่ยเอ็นมันอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้มันงอขึ้นมาบนไง
รู้แล้ว
มันก็เลยขับยาก
อืม
นี่เกะตรงนี้
ครับ
เกะน็อตนี้เกะกากบาทแล้วก็หมุนอันนี้หมุนไปล่างปึ๊บแล้วก็ล็อก มันจะได้อยู่ทรงนี้เลยมันจะได้อยู่ที่ มันพอดีเลย
เติบอะไรมาแรกๆก็ไม่ถนัดแล้วไปมาถนัดแล้ว
<laughs> มาแรกๆไม่ถนัด โอ้ ระบบภายในนี่ ทำ วี ไอ พี ครับ นี่ระบบไฟฟ้าเต็มครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าโกเบโก้ครับ เอส เค ศูนย์สี่ห้า หรือว่า เอส เค หนึ่งร้อยยี่ ครับ อันนี้ก็ เป็น อ่าของช่างรวย เสี่ยตินขึ้นลองนะครับ กระดกหน่อยครับ เพราะมันเป็นอาร์มยาวพิเศษ ทีมงานช่างรวยใช่ไหม นี่ก็เป็นอาร์มยาวพิเศษครับ นี่ยังสวยอยู่เลย เสี่ยตินก็ขุดอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ก็ อ่า ก็เลยมาลองครับ อือไม่มีโหลดเลยเนี่ย โอ้
ไอ้นั่นมันปีล้อก่อน ปีล้อน้ำขึ้นแล้ว
ล้อโซ่จะตกแล้วพี่
ปั่นหน่อยนึง ปั่นถอยหลัง ดึงปั่นถอยหลังก็ได้
เกือบไปแล้วพี่ตินถอยหลัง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  ได้ไหมได้อยู่ นี่เข้าแล้ว เข้าแล้ว นี่ครับ มาร์คที ระบบไฟฟ้ายังเต็มอยู่ครับ ทีมงานช่างรวย นี่แหละมันจะกระดกอย่างนี้แหละมันอาร์มยาวพิเศษ ตัวนี้เป็นอาร์มยาวยาวยาวพิเศษครับ ก็จะกระดกหน่อย โอ้อย่างดีอยู่ไม่มีโหลดเลยไหม ไม่มีโหลดเลยไหม หืม มาร์คทีครับ
โอ้
เป็นไงพี่
อามันหนัก
อ่ามันหนัก
อืม
มันกระดก
ต้องขับเรื่อยๆถึงจะชิน
อืม
อามันเสียอย่างนี้แหละมันหนัก
ใช่ไหม
อืม ดูมันยาว
เสียตินมาลองครับ
ถ้าใส่ปีใหญ่อะ
นี่ครับก็เป็นมาร์คทีครับผม มาร์คที เอส เค ศูนย์สี่ห้าครับ หรือว่า เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งสองศูนย์ ระบบไฟฟ้ายังเต็มอยู่ครับ นี่เห็นไหมถ้าอยู่บ้านเราต้องเปิดอย่างนี้นะครับเพราะอากาศมันร้อนฝากระโปรงครับ ถ้าเป็นแบบอ่า แถวโซน อื่นก็น่าจะปิด แต่บ้านเราฝุ่นมันเยอะไปได้ปะ <laughs> พาพี่ตินมาทางไหนไม่ได้ ทุกคน พาเสร็จตินรอครับ ตอนนี้เราก็กลับมาแล้ว อือ อือโอ้โหรถคันนี้บุกจริงๆอ่ะ พี่ตินเดินมาก่อนแล้ว อู้เลาะป่าเลาะดงครับวันนี้ครับ โอ้ ทางรถมีให้วิ่งไม่วิ่งมาวิ่งอะไรอยู่ในทุ่งนาเนี่ยฮะ เรามานัมเบอร์วันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตอนไปไปทางนู้นครับมันกลับยากครับดินทรายมันเยอะ นู่น เสร็จตินเดินไปนู่นแล้ว นี่แหละมีสองล้อคู่ใจก็ดีอย่างนี้นะครับมันไปซุกซอกทุกมุมได้ครับถ้าไปรถกระบะเราต้องจอดแล้วก็เดินนะ ไปไม่ถึงนู่นหรอก ถึงแล้วครับ ครับ เออเขาลอกนาครับ อู้ แล้วหลังจากไปเลาะมาครับ สองคน มาลุยงานแล้ว จวดต่อครับวันนี้ถ้าแขกบอกเอาห้าชั่วโมงพอวันนี้ นี่ก็น่าจะเคลียร์ไว้ก่อนครับเคลียร์ริ่งตรงเนี้ยไว้ก่อนแล้วเราค่อยเอารถหกล้อมาทอยออกครับ แต่รอให้เสร็จนู่นก่อนแล้วก็จะมาทอยดินออก ตรงนี้ก็มีที่อาบน้ำสบายครับมีแผงโซลาร์เซลล์ ยามบ่ายครับเสี่ยตินก็จวดต่อ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ